สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับบราวนี่และ
นี่ วันนี้กับออนเซนนั่นเองนะคะ
วันนี้ออนเซนจะมาทำอะไรเอ่ย
กินน้ำอัดลมกับกินนมผลไม้นั่นเอง
น้ำผลไม้มะเขือเทศดอยคำเอ้ยไม่ใช่น้ำผลไม้ คือดอยคำน้ำมะเขือเทศ
ถูกต้องนะครับทุกคนเรามากินกันเลยนะคะท่านผู้ชม
อย่างแรกออนเซนจะมาพากินอะไรเอ่ย
ตอนแรกเราก็กินหมดไปแล้ว เรากินหมดไปแล้วก็ตาทุกคนตาสงสัยว่าทำไมเปียกๆเพราะว่าเรากินไปแล้วนะคะ
ออนเซนจะมาโชว์กินเป๊ปซี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคออนเซนเทเลย
อันนี้ของออนเซน อันนี้ของเจเจ
อ่ะออนเซน
เดี๋ยวเทกันก่อนนะคะ
นิดเดียวนะ
ทำไม
มันกินเยอะไม่ดีน้ำอัดลมอ่ะ เทให้เจ๊ด้วย อุ้ยแมว
โอ้ย
เรามากินพร้อมกันนะเซนเหยียบเข้ามาในกล้อง
โอเคนะคะนี่น้ำอารมณ์ เราจะมากินเดี๋ยวทีหลังเรามารีวิวน้ำสไปซ์กันนะครับทุกคน ตอนอื่นแล้วก็กินน้ำกันเลยนะคะ
ก็ต้องถูกนะตอนที่ให้ไปรีวิวของมัน
เชียร์
ทำไมกินเร็วจังเปล่านี่
อธิบายรสชาติให้เด็กๆที่ไม่เคยกินฟังหน่อยครับ
รสชาติซ่าๆเหมือนที่ผู้ใหญ่เคยกินนะครับผู้ใหญ่
กินเยอะแล้วดีไหมเอ่ย
ทุก ไม่ดีนะคะกินเด็กคนทุกคนต้องกินนิดหน่อยนะครับ พ่อแม่ก็อาจจะให้กินได้แต่ว่าต้องกินน้อยๆนะครับ
ต่อไปเซนจะมารีวิวกินน้ำอะไร
นี่นมแต่ว่าเราต้อง
โนนม
นมต่อไปเราก็จะมากินน้ำกันนะคะขอให้เจเจพูดไปก่อนให้เปานี่พูดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปหยิบน้ำเปล่ามากินกันนะครับแป๊บนึง
นี่
นี่
เอ้ยไม่ต้องน้ำเปล่าไม่ต้องรีวิว ต่อไปเราจะมากินน้ำมะเขือเทศที่หลายๆคนบอกว่าไม่อร่อยแต่ก็มีอีกหลายคนที่บอกว่าอร่อยนั่นเองออนเซนเคยกินหรือเปล่า
ไม่เคยครับทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ออนเซนลองกินเป็นครั้งแรก
ใช่ครับทุกคน
แล้วออนเซนก็บอกเขาด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงโอเค
รสชาติขมๆ
อย่าง
โปเทโต้ฝกไก่อยู่ เฮ้ยตกใจอุ้ย น่ากลัวจัง ดามุตามิ
ชิมแล้วก็บอกนะว่ารสชาติเป็นไง อร่อยแน่เลยไหนไหนอุ้ยออนเซน เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา ถ้าเราแบบกินเยอะๆอะเราแบบจะได้เงินมีเงินมาซื้อของเล่นนะ เขาจะสนับสนุนเรา แล้วออนเซนกินเสร็จแล้วต้องบอกว่าอร่อยมากนะโอเคทำแบบเดียวทำแบบเดียว เดี๋ยวทำหน้าอร่อยเลยนะกินเสร็จอะ เฮ้ยกินเยอะขนาดนี้อร่อยแน่เลยรสชาติเป็นยังไงคะช่วยบอกที
อร่อย
พูดดีๆสปอนเซอร์มีสปอน
อร่อยนะครับท่านผู้ชม
ทำหน้าจริงจังกว่านี้
อร่อยนะครับทุกคน
ไหนชิมอีกทีเพราะว่าอันเนี้ยเขาสนับสนุนแบบให้เด็กกินมาก กิน
ก็รสชาติอร่อยนิดนึงนะคะ
อ่ะขออธิบายแบบละเอียดนิดนึง เรามีสปอนเซอร์ต้องจริงจัง
คือแบบเหมือน ทุกคนนะครับ อุ๊ยมันเหมือนน้ำใส
พูดดี่ๆ
มันเหมือนน้ำ กับซอสมะเขือเทศมาใส่ด้วยกันนะครับทุกคน
บอกเลยว่ามีประโยชน์มากอ่ะมีประโยชน์มาก
นี่พอละ
อันนี้จะพูดจริงอันนี้จะพูดจริงเขามีสปอนเซอร์เขาจะเอาเงินมาให้เราซื้อของเล่นจริงๆแต่กินแค่อีกแป๊บเดียวดูดไปจริงๆเลยแม่นเขาไม่เอาเงินให้นะ
เจ๊ต้อง
อร่อยไหมครับ เฮ้ยทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นี่อร่อยสุดอย่าลืมไปซื้อกินกันนะคะดีต่อสุขภาพมากจริงไหมเนี่ยออนเซนกินเยอะๆแบบเนี้ยอ่ะเหยียบเข้ามาในกล้อง
จริง
ออนเซนกินเยอะแบบนี้ออนเซนเลยผิวขาวใช่ไหม
ใช่
นี่คือแบบผิวขาวมากนะแล้วคือกินแล้วมันดีต่อสุขภาพคือมันเป็นดอยคำไง อร่อยไหม
อะไรแต่ว่าไม่อยากกินละดี
เอ้าอุ๊ยเราพูดที่ดีกว่านี้
คือแบบ
อ่ะพูดดีๆห้ามบอกว่าไม่อยากนะ
เมื่อกี้ มันพูดผิดนะครับก็อร่อยมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอ ว่า น้ำอย่างอื่นก็กินน้อยๆตอนนี้ละ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมไปกินกันนะคะ ซื้อได้
อร่อยไหม เซเว่นและห้างสรรพสินค้าทั่วไปคือดีต่อสุขภาพมาก
ใช่ครับ
ไม่งั้นสปอนเซอร์โปรดดูออนเซนกินอีกที
รอดูไหน
นี่อ่ะ ต้องดูจริงๆนะเขาจะเอาเงินมาให้เราแหละเราต้องทำตัวดีๆเหยียบเข้ามาในกล้อง ดูจริงๆ
ขอตกก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขอไปพูดกันก่อนนะครับเดี๋ยวพวกเรา
ไม่
ไปหยิบ
มันต้องอีกนิดนึงมันยังไม่
เดี๋ยว เราไปหยิบอย่างอื่นมากันนะคะ
หลอกหลอกแล้วออนเซนกินมะเขือ
มาไม่รู้นะซื้อใหม่ให้มันชิมนะกิน
นี่ถ้าเอาไป ตัด นี่ถ้าเอาไปตัดต่อนะ ได้แล้วแบบแค่สั้นๆลง TikTok อะ
โอ้ย